การให้นั้น มีเคล็ดลับอยู่ประการหนึ่ง ถ้าเราให้เพื่อหวังจะให้ผู้รับนั้นมีความสุข ทันทีที่ให้เราจะมีความสุข แต่ถ้าเราให้แล้วเนี่ย เราคิดว่า ผู้รับต้องมาขอบคุณเรานะ ต้องมายกย่องเรานะ พอเขาไม่ตอบแทนปั๊บ การให้นำมาซึ่งความทุกข์ คนที่เขาให้เป็นนั้นน่ะ ทำคุณคนนะขึ้นทุกคน คำว่าขึ้นคือทำแล้วเนี่ยดีต่อใจนะ สิ่งที่เราทำนั้นชุบชูจิตใจ หลับตาก็มีความสุข ลืมตาก็มีความสุข หวนรำลึกนึกถึงก็มีความสุข เพราะเราไม่ได้หวังว่า เขาจะมาทำอะไรให้เรา การให้ที่ดีคือ การให้ที่ไม่มีตัวฉันมาเป็นผู้รับ